โอ้ยออกกระบอกลาย สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนเพจค่ะ มื้อนี้ก็ มายกสะดุ้งค่ะ หมายเก่าหมายเดิมค่ะ มื้อนี้ลมเย็นเด้อค่ะ เหมือนจะเป็นลมหนาว มาลุ้นกันค่ะว่าสิหมานบ่ค่ะ
ปลาน้อยนี้
ปลาน้อยน่ะปลาหยังแดงๆน่ะ
ปลาน้อย
ปลาหยวง
ฮะ
ปลาหยวง
เบิ่งหน้า
ปลาหยวงน้อย
เบิ่งหน้ากันนะ
อืมเออเขาวางกันหรอก
ปลาเข็บไก่ที่พ่อ ใส่
ปลาน้อยน้อย
โอ้ยปลาแพงเนี่ยนี่ ปลามีหูมีเขา
หาแล้วว่าได้แต่ปลาหยวง
ปลาหมูทอกบอกเขาเอิ้นบ้านเขา
อืมอะไรล่ะปลาหยวง
ปลาหมูทอด
ต้องเอาตัวน้อยนะ
ลุงน้อยกันพี่พี่
เออเออมาได้บันนี่โอ้ย โอ้ยคือห้องแหงนะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ยก็ได้ได้เดี๋ยวมึงเจ้าเดี๋ยวเจ้า
โอ้ ย
ไม่ไม่
โอ้
เอามันทุกประมาณปะ
นั่นเด่นนะสองตัวเด่นมา
ประมาณอยู่ มันต่อยน้อยนี่
ปลาเขะ ปลาอย่างไม่ปลากดอันปลากระแยงมั้งเนี่ย
ไปแล้วว่า กำลังมา กำลังมา
หืม ตัวจะควง
ห่วยได้
นี่นี่นี่
เอาเอาเอาพอเอาพอ ยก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 
โอ้ยงามไม่งาม
เฮ้ย
เห็นอะไรงูเลยนี่
ไหนกินมาพร้อมกัน
เออ มาเลย ไม่ปิ้ง มาเลย
เอามาจะได้จะฟ้องหน้าเรามาให้
หายรถดิ
แล้วมันจะประกุมตัวไหนวะ
มาหาเอาแต่คบผู้อื่น ใช้ตกตัว
เออไม่มันเอา ติดข้างนอกตอนแรกพ่อ โอ้ยนะ
ปลาอยู่ข้างนอก
ปลาตัวข้างนอกออกลายนึงแม่
ห่อไปข้างนอกห่อไปกูอยู่ห้อง
อืมมันไหลแห้ง
โมเมนเพิ่นว่ามันสิบ่ติดเพิ่นวางแบบ บ่ได้ตั้งใจ อืม ก็ตัวงามๆ ผมไม่ได้บ่ขอแตก เอาปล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 า
ปลาหางแดง
เอา โมเมน ปากกา
ปลาปลา
ปลาปลาเพิ่นว่า
จับไม่ออกต้องลุกเจ้าลุกยังยังว่างั้นน่ะ
กูดูกูไป
ผมลุกกัน
เอายังได้จับปลานี่อุ้ยพี่น้องปลาเอาแม่ ว่าเอามันคือบ่โดดปลา
ตีนปลาหมูนี่
ว้ายว้ายอย่าดีดใจไว้อย่าดีดใจไว้
มันจะปลานิ้นด้วยมัน
อุ้ย
ปลานิ้นตัวนี้
ปลานิลมาปะ
หมูป่านิ้น
ปลากาใหญ่
งามงามค่ะ
ก็มีกันหน่อยอันนี้
อืมตัวนึงเอาก่อนได้ป่ะ
เดี๋ยวเอามา
ว้าว อ้าอ้าอีพ่ออีพ่ออีพ่อพ่อยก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 พ่อยก โอ้ยออกกับบักหลายนึง โอ้โหย ป้าดพี่น้อง ว้าย
เนี่ยจับไปแล้วเนี่ย เจ้าน่ะไอ้ที่บ้านของข่อย
โอ
อ้าว้
ยพี่น้องพี่น้องคะ
ปลาหลาย
ที่ไหนนี่เขาไล่
มึงเน่มึงเน่
เขาไปไล่บ่ละบ้านนี่
อ่าไล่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 
โอ้ย บาด
เรียกว่าป่าตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่ใหญ่หัวนี้บ่ใหญ่
ป่าสองเซนสามเซน
โอ้ย ออกออกกระทำกันนี่แหละเขาว่างั้นนี่
เอ้ยหมานพี่น้องหมาน
ว้ายเกือบเต็มคุ
อ่ะใกล้สิเมียแล้วบัน
อืมอืม
ตัด
ขันยกไป อืมอืม อืมหลายตัวว่ะ โอ้ยล้ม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 
ตายตัวนี้เนาะ ก็ได้ตอบว่าหมอขาผมก็
มันโดดง่ายมาเท่านึงก็สิมีป่าติด แบบนี้ต้องยกยกย่างวัดมือวะ
ลงมาต้องนอน
<laughs> นอน ไปค่ะพี่น้องได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ กลับบ้านได้บ้านนี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานค่ะมื้อนี้ได้หลายปานใด อืมค่ะ สรุปผลงานเลยค่ะ เต็มกระติกค่ะ ตัวนี้บ่แม่น เต็มกระติกเลยค่ะพี่น้อง ถ้าโตงามๆเลยค่ะ แล้วก็พี่น้องค่ะชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ